อุทัยปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ยายไม่เต่งตึงนะ เห็นขึ้นหัวข้อนี่โอ้โหสละสลวยเลยนะ ว่าเป็นทนายต้องไว้ศักดิ์ศรี อย่าอะไรนะอย่าสมสารไปกราบ กับตีน จำเลยขอคดี องค์รพีจะกันแสงโอ้โห สุดยอดจริง มุมมองของคนนี่มันต่างไปบางคนนี่มอง บางส่วนมากนะไม่ใช่บางคนหรอกส่วนมากนี่ จะไม่ค่อยยอมรับความผิดที่ตัวเองทำแต่จะไปมองแต่คนอื่น มองการกระทำของคนอื่นว่าไม่ถูกต้องไม่สมควรอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งทั้งที่ตัวเองนี่เกี่ยวข้องกับเขาไหมก็ไม่ได้เกี่ยวเป็นคู่ต่อสู้กัน เป็นคนที่ด่าทอกันไม่เคยนับถือกัน เพราะฉะนั้นไปพูดเรื่องอะไรทนาย จะไปกราบชัยพล ผมว่าพวกเราไม่เคยกราบนะ ไม่เคยกราบแต่การไหว้มันเป็นคุณสมบัติผู้ดี เห็นกัน น้องเขาก็ไหว้ก่อนเราก็ไหว้ตอบมันธรรมดาถ้าเป็นทนายโชคซึ่ง อาจจะเป็นคำพูดถึงทนายโชคก็ได้ทำไมบางคนก็บอกว่าเอ้าทำไมทนายไม่รู้เหรอว่าเขาพูดถึงใครผมไม่ดูครับ คนคนนี้นี่เดียวนี้ผมไม่ดูแล้วเพราะว่าอะไรไม่มีสาระ หาเงินโดยการมาจ้องด่าว่าคนอื่นจับผิดคนอื่นไม่ผิดก็บอกว่าผิด ไม่ไปฟังไม่ไปดู ที่โต้ตอบก็เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งส่งมาให้ดูเห็นแต่หัวข้อก็รู้แล้วว่าพูดถึงอะไรก็น่าจะพูดถึงทนายโชคทนายโชคเขาอ่อนกว่าจำเลย เขาอ่อนกว่าชัยพล2 ปีส่วนชัยพลเป็นจำเลยหรือไม่นะทนายเรารู้ดี การเป็นจำเลยข้อสันนิษฐานตามกฎหมายรัฐธรรมนูญก็บอกว่า ยังบริสุทธิ์ ใช่ไหมหลักกฎหมายทั่วไปก็บอกว่ายังบริสุทธิ์ จนกว่าศาลจะพิพากษาว่าเขาทำความผิดเพราะฉะนั้นเนี่ยศักดิ์ศรีของความเป็นคนเขานี่ มันเหลือเท่ากันเท่าเดิม เขาอายุน้อยกว่าเขาจะไหว้มันเป็นเรื่องไหว้ก่อนนี่เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดาส่วนทนายโชคจะออกคลิปเป็น ยังไงถือเป็นล่มโพล่มไทรมันเป็นเรื่องของเขา นะบางคนนี่แชทมาทนายไม่ค่อยแน่นเรื่องเนื้อหาอันนี้ทนายบอกเขาหน่อยผมไม่เกี่ยวนะเพราะว่าอะไร เราไม่ได้สู้คดีครับเราเป็นแค่ยูทูบเบอร์จะวิเคราะห์วิจารณ์ไปอย่างไรก็ได้ แต่อย่าให้เขาฟ้องร้องเราก็พอ ส่วนจะเอาเหตุผลอะไรไปจับเพื่อที่จะ ให้มันออกมาดูดีก็แล้วแต่แต่ละบุคคล ผมเองก็ไม่มีหน้าที่จะต้องไปพูดอะไรกับใคร แต่การที่บอกว่าองค์ระพีจะกันแสงเพราะประมาณว่าพวกเรานะ ผมก็ไม่ได้ฟังเนื้อหา แต่เป็นกลุ่มเรา ที่เคยพูดกันว่าหลังจากจบคดีแล้วก็จะไปกราบปู่ปาริจิต แล้วก็จะพลอยถามคดีด้วยว่าจะจัดการใคร ที่มันค้างคาอยู่ อันนี้นี่ ผมว่ามันเป็นธรรมดานะ มันเป็นธรรมดา การที่จะบอกว่าไหว้กราบ ไหว้จำเลยเนี่ย มันเสียหายนี่มันไม่ใช่ เขายังเป็นคนธรรมดา เขายังเป็นคนที่บริสุทธิ์ พวก เหล่านี้ต่างหาก จะบอกว่าพูดไม่เพราะแล้วนะ พวกเวรตะไลนี้ต่างหากเลย ที่ไม่เคยรู้จักคำว่า ถูกต้อง เคยขอโทษชัยพลไหม ที่กล่าวเสมอไปร้องนั่นร้องนี่ก็บอกว่า อย่าเอาคนอย่างนี้มา อย่าเอา อะไรเขาเรียกอะไรนะ ฆาตกร หรือคนทำผิดกฎหมาย ซ้ำๆซากๆมาเดินแบบมานั่นมานี่ รู้จักขอโทษเขาไหม ที่แพ้คดีบุกรุกเนี่ย เพราะว่า คนทำคดีไม่เก่ง เพราะว่าอะไรถึงบอกว่าอย่างนั้น คดีจบไปแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ที่ดินมาวัดเป็นสค1ไปวัดสค1เพื่อออกโฉนด ที่ตรงนั้นอยู่สค1เมื่อที่ตรงนั้นอยู่สค1มันบอกได้แล้วว่าชัยพลไม่ใช่คนที่ทำผิดกฎหมาย เพียงแต่แพ้คดี เคยขอโทษเขาไหม คนที่บอกว่าเขาต่ำกว่าตัวเอง มองเขาต่ำกว่าตัวเองอย่างนั้นทำผิดกฎหมายบ่อยๆ อะไรทำนองนี้เนี่ย ที่ยกตัวเองว่าสุดยอดนี่ เคยขอโทษเขาไหมว่าเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่อง ที่ดินที่ปลูกสร้างองค์ปู่ปาริจิต คนเราไม่จำเป็นต้องชนะคดีนะ แต่ความเป็นจริงปรากฏว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ที่เขาซื้อหามา เขาเป็นเจ้าของ เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่คดีแพ้มันคนละเรื่องกัน คดีแพ้ก็คือเราไม่ได้อุทธรณ์ ถ้าอุทธรณ์เราก็ชนะได้ ถ้ามีเหตุผลและมีสิ่งยืนยันเข้าไป แต่เราไม่ได้อุทธรณ์เราถึงแพ้คดี แพ้แล้วมันก็จบคดีถึงที่สุดแล้ว แต่ความเป็นจริงกับคดีมันคนละเรื่องกัน มันเป็นเรื่องที่เขาเป็นคนบริสุทธิ์ เคยคิดจะขอโทษเขาไหม ที่กล่าวว่าเขาเหมือนเป็นคนร้ายทุกเรื่อง ไม่เคย แล้วยัง เสรอนะ <laughs> มาสั่งสอนทนายด้วยว่าอย่าไปไหว้ไปกราบ เรานับถือกันผมเนี่ย นับถือคนดี ผมเห็นว่าใครเป็นคนดีผมก็นับถือส่วนที่คน หาอยู่หากินกับการมาใส่ร้ายคนอื่นอยู่ตลอดเวลาพูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเนี่ย ไม่เคยยอมรับด้วยซ้ำไปว่าตัวเองทำผิดวิเคราะห์ผิด ดำเนินชีวิตผิดเคยคิดไหม ไอ้ที่กล่าวว่าเสมอเสมอเนี่ยอยู่ฝ่ายนั้นเนี่ย ทำท่ามานั่งหน้าจอเนี่ยเป็นคนดี คนนั้นเลวคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนอย่างนี้คนนั้นเป็นโรคจิตคนนั้นเป็นนั่นเป็นนี่ เคยคิดไหมว่า จะเอาดอกไม้ธูปเทียนมากราบ ขออภัยชัยพล ว่าเข้าใจผิดนึกว่าไปบุกรุกป่าสงวน ก็เรารู้แล้วว่าเขาวัดสคหนึ่งเขาวัดสคหนึ่งเป็นโฉนดมันไม่เป็นป่าสงวนแต่เรื่องคดีเป็นคนละเรื่อง มีจิตสำนึกที่จะทำไหม ไม่มีพอคนอื่นเขาทำ เขาไปไหว้ ส่วนไปกราบมันเป็นคำต่อท้ายไม่มีใครก้มกราบใครหรอกครับ เขาก็ไหว้กันในธรรมเนียมไทยธรรมดานี่แหละ ส่วนว่าไปขอคดีไม่ใช่ ไปถามว่าคดีที่ คนอื่น ทำร้ายชัยพลมากมายนะจะทำไหมถ้าจะทำนี่พร้อมที่จะทำให้นะ แต่ก่อนก็ทนายอุทัยไม่ทำอยู่แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ทำก็เป็นทนายโชคส่วนพาไปไหว้ปู่แน่นอนทนายโชคเกิดจาก บอกเลยว่าเกิดจาก FC พอต่อ แป๊บเดียวไม่ถึงเดือนได้หมื่นกว่าคน นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาไปขอบบุญขอบคุณ แล้วก็ไป มีส่วนร่วมกับการไหว้กราบองค์ปู่ปาริจิตเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องผิด มันไม่ใช่เรื่องที่น่าอาย องค์ระพีจะกันแสงทำไม คนที่ไม่รู้จักองค์ระพีด้วยซ้ำไป แต่มาสั่งสอนลูกหลานท่านว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ เข้ามาทำคดีครั้งก่อนมากับทนายรูปหล่อทนายรูปหล่อบอกว่าคดีนี้ใครทำก็ชนะ ตัวเองก็บอกว่าไม่แพ้ไม่แพ้แต่ทุกวันมาพูดเรื่องอะไร มาพูดให้ ร้ายจำเลยว่านิสัยไม่ดี โดยพื้นฐานน่าจะทำความผิดแน่ ทำไมพูดไม่เหมือนกันล่ะกับลูกพี่ที่ออกไปทำไมไม่ตามเข้าไป อยู่ทำไม สิ่งเหล่านี้นี่ควรจะสอนตัวเองนะแล้วเห็นวิเคราะห์เรื่องกฎหมายเยอะแยะเลยตัวเองไม่ได้เรียนก็อย่าวิเคราะห์เลยเพราะอะไร มันไม่เก่งกว่าคนทำงานมันไม่เก่งกว่าคนเรียน คนที่ฟังเฮลเฮลก็เพราะคนพวกนั้นโง่ไง ถ้าคนฉลาดเขารู้ นี่จะมาสอนทนายด้วยว่าจะทำอย่างนั้นไม่สมควร ไม่สมควรตรงไหน คุณเคยคิดบ้างไหมว่าชัยพลเนี่ยทำผิดกี่คดี คดีลูบหลังบอกว่าตบหลังก็ไม่เสียหาย คนอย่าว่าตบหลังเลย บางคนเนี่ยรุนแรงกว่านั้นก็เยอะ ที่ผิดจริงคือสิ่งนั้นเท่านั้น อย่างอื่นคืออะไร เราก็รู้อยู่แล้ว ไม้ไหลลอยไม่ทำตามระเบียบ ไม่ได้แจ้ง เขาไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่ามา แล้วบุกรุกก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นที่ของเขา ควรที่จะคนที่ทำให้แพ้คดีควรจะรับผิดชอบ ในสิ่งที่สูญเสียอย่างมากมาย แม้ไม่รับผิดชอบพวกนั้นก็ควรจะรับผิดชอบสิว่าชัยพลเป็นคนบริสุทธิ์ไม่ได้บุกรุกป่าสงวน อันนี้ต่างหากที่ควรจะมองด้วยตารู้เรื่อง ถ้าถึงกับวิเคราะห์กฎหมายน่ะไม่รู้เรื่องหรอก อย่ามาทำเหมือนเก่งกว่านักกฎหมายเลย อันนี้นี่ทำให้เดือดนะ <laughs> เนี่ยจะโรคเป็นโรคประสาทเหมือนทนายทนายกลุ่มนี้จะเป็นโรคประสาทหมดนะกินยาผมก็กินยากินหมามุ้ยบำรุงร่างกายหน้าแดงเปล่งปลั่ง <laughs> เนี่ยที่บอกไปนี่ไม่ว่าอะไรหรอกพูดเยอะเฉยๆว่าไม่รู้เรื่องไม่ได้อยู่ในวงการเขาก็ยังมาสอนเขา ตัวเองรู้เรื่องอะไร รู้เรื่องอะไรเป็นทนายหรือเปล่ามีใบอนุญาตหรือเปล่าทำยังไงเป็นมารยาททนายรู้ไหมไม่รู้ พอเขาบอกนี่จะเชื่อบ้างไหมนี่ว่าคนที่ยังไม่ถูกตัดสินเนี่ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์เสมอ จนกว่าจะตัดสินว่าเขาทำผิดถึงจะบอกว่าเขาเป็นคนทำผิดได้ แล้วตัวเองที่หลงไปว่าเขามึงไอ้ฆาตกรมึงนั่นมึงนี่เนี่ยเคยสำนึกผิดไหม ไม่เคยถ้าไม่เคยมาสอนคนอื่นทำไม <laughs> มาสอนเขาทำไมเนี่ย สอนเขาเพื่ออะไรเพื่อดูถูกเขาเหรอ จะบ้าหรือไง คนอื่นเขาจะรู้ไหมว่า ทำอย่าง เขาจะคิดได้ไหมว่าทำอย่างนี้ไม่ถูก ทุกคนก็คิดได้ว่าการที่มาหาชัยพล ซึ่งเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เนี่ยการยกมือไหว้กันและกันนี่มันเรื่องธรรมดา โอเคไม่ต่อล้อต่อเถียงเยอะนะ แต่จะอธิบายให้เข้าใจว่าเขายังบริสุทธิ์ และสิ่งที่ตัดสินแพ้มาเขาก็บริสุทธิ์ จำใส่ กะลาหัวด้วย <laughs> ว่าเขาบริสุทธิ์ขอโทษเนี่ยเป็นหรือเปล่า โอเคนะครับวันนี้เป็นดาวร้ายมามากมายสวัสดีครับ